สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ จะนำเสนอแกงเขียวหวานค่ะ ซึ่งเป็นแกงที่ใครๆก็ทำค่ะ แต่วันนี้ยายอยากจะ มาบอกต่อ ถึงการทำแบบของยายเนี่ยค่ะนะวันนี้ยายก็แกงไก่ใส่มะเขือ มะเขือเปราะของเราเนี่ยเป็นมะเขือเปราะที่เราปลูกเองค่ะนะตอนนี้เราแช่น้ำเกลือไว้นะน้ำเกลือพอประมาณไม่ให้มันดำค่ะเนี่ยนะเราแช่น้ำเกลือไว้ เนื่องด้วยจากที่เรามี มะเขือเปราะนี่แหละเราถึงจำเป็นจะต้องแกงไว้กินนะ ส่วนไก่ที่ยายซื้อมาเนี่ยยายจะซื้อ ตะโพกไก่ สะโพกไก่ สะโพกไก่เนี่ยเป็น มันมีกระดูกด้วยแต่ยายก็จะเลาะหนังและเลาะกระดูกเอาแต่เนื้อซึ่งเนื้อมันเหนียววันก่อนแกงไปรอบหนึ่งแล้วลูกๆเขาก็ชอบเขาบอกว่ามันไม่มีมันดีนะคะ เราก็ซื้อเครื่องแกงเขียวหวานมาเวลาซื้อเครื่องแกงเขียวหวานเราต้องดูที่มันออกเขียวๆหน่อยนะไม่ใช่บางเจ้านี่มันจะออกดำๆคล้ำๆมันเหมือนเก่าอะค่ะนะจากนั้นเราก็จะใช้กะทิกล่องเนี่ยยืนพื้นนะเราจะได้ ไม่ต้องไปคั้นเองเสียเวลานะจากนั้นเราก็ใช้กะทิเนี่ยเคี่ยวให้แตกมันนะแล้วก็เอาเครื่องแกงเขียวหวานที่เราซื้อมาใส่กะปิก็พอประมาณนะคะใส่กะปิพอประมาณอันนี้แกงเขียวหวานวันนี้ยายซื้อมา2.5 ขีด ถือว่าค่อนข้างเยอะค่ะ25 บาทนะคะแล้วก็ใส่กะปิก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะพูนนะกะปิถ้าน้อยมันจะไม่มีรสชาติค่ะนะจากนั้นเราก็ใช้เครื่องแกงไปผัดหลังจากที่กะทิเราแตกมันแล้วผัดผัดผัดให้หอมนะแล้วก็เอาไก่เนี่ยเอาไปผัดด้วยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะมีแตกมันเรียบร้อยนะเข้มข้นช่วงนี้เรา อาจจะปรุงรสลงไปบ้างแล้วค่ะยายก็ลองชิมดูความเค็มมันยังไม่มีมากยายก็ใส่ดอกเกลือลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลโตนด พอหวานปลาแล่มเราจะไม่หวานมากนะแกงเขียวหวานของเราเนี่ยค่ะ ทีนี้ขั้นตอนนี้ เราก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะเครื่องของเราเนี่ย โหระพาพริกอะไรต่างๆเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้ยายก็จะใส่เลือดด้วยเลือดอันนี้ยายซื้อมาก้อนละ6 บาทเองก้อนละ6 บาทเองนะคะ อันนี้เรา ตอนนี้เราเปิดแก๊สเลยแล้วเราก็เติมน้ำลงไป นะคะ เติมน้ำลงไป พอประมาณ เติมน้ำลงไป เติมไปอีกค่ะ กะทิตอนแรกเราเคี่ยวไว้ค่อนข้างจะเข้มข้น แต่ขั้นตอนที่เราจะใส่กะทิมันจะมีอีกรอบหนึ่งคือปิดท้ายนะ ตอนนี้เราเติมน้ำลงไปค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาค่ะ ปิดฝาให้เดือดค่ะ ให้เดือด การที่เราจะใส่มะเขือเนี่ยมะเขือที่เราแช่น้ำเกลือไว้เนี่ยนะคะ เราต้องตั้งน้ำแกงให้เดือดนะคะ เดือดพอเราใส่เนี่ยมันยังคงเดือดถ้าไม่เดือดเนี่ย มันอาจจะทำให้มะเขือของเราแม้แต่แช่น้ำเกลือแล้วก็ตามมันอาจจะดำได้ค่ะ มันอาจจะดำได้ ใช้เวลานิดนึงนะคะ จริงๆแล้วขั้นตอนแรกยายก็ทำมาแล้วมันจะไม่เสียเวลาเราเป็นตอนขั้นตอนที่เราใส่มะเขือของเรานี่แหละ วันนี้ยายก็มีมะเขือพวงค่ะต้นที่บ้านมีแต่เราก็อันนี้ต้นที่บ้านกำลังเป็นดอกเยอะเลยลูกมันก็เลยน้อยนี่เราซื้อมาค่ะ เราก็จะเปิด ให้แรง วันนี้พริกชี้ฟ้าไม่มียายก็ใส่พริกจินดาทั้งเขียวทั้งแดงลงไปค่ะส่วนใบโหระพาก็ต้นที่บ้านเรามีทั้งโหระพาไทยกับโหระพานอกค่ะ กลิ่นคล้ายๆกันค่ะ ใบมะกรูดก็ค่อนข้างจะอ่อนนิดนึงวันนี้อร่อยค่ะ ใบมะกรูดอ่อนนี่ยายชอบมากๆเลย ช่วงนี้น้ำเริ่มเดือดเราจะใส่เลือดลงไปเลยนะคะเราใส่เลือดลงไปค่ะ เลือดลงไป ใส่ก้อนเดียวพอ นะ ยายชอบทานเลือดค่ะ แต่แกงของเราเน้นมะเขือนะเน้นมะเขือใส่มะเขือเยอะมะเขือต้นที่บ้านเราเอง เราใส่เลือดลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะปิดฝาต่อให้เดือดพล่านเลย เดือดพล่านคราวนี้เราก็จะใส่มะเขือแล้วล่ะค่ะ นะใส่มะเขือละ เวลาเราไปซื้อแกงเขาที่ร้านเนี่ย มะเขือเขาน้อยค่ะแล้วไก่ก็มีทั้งกระดูกมีทั้งอะไรนี่ของเราเลาะเอาเฉพาะเนื้อ แต่เราจะไม่ใช้อกไก่นะเราจะใช้สะโพกไก่ ถ้าอกไก่เนี่ยมันจะเนื้อมันจะนุ่มเกินไป ยายไม่ก็ชอบแบบนั้น ซื้อสะโพกไก่มาแล้วก็เลาะเอากระดูกเอาหนังออกเอาเหลือแต่เนื้อค่ะ เหลือแต่เนื้อเนื้อ มันก็เหนียวดีอะค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะเริ่มเดือดแล้ว ให้เดือดพล่านเลย มะเขือเปราะนี่เราต้องระวังค่ะเวลาใส่เนี่ยมันอาจจะทำให้ดำได้นะคะ แต่การแช่น้ำเกลือก็เป็นขั้นตอนหนึ่งที่ทำให้มะเขือกรอบและก็ไม่ดำค่ะ ข้อสำคัญเราต้องเปิดไฟแรงนะคะ ตอนนี้เราจะใส่มะเขือแล้วล่ะค่ะ ใส่มะเขือลงไปแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยเยอะหน่อยนะคะมะเขือยายเนี่ย ใส่ไปเลย กินให้จุใจไปเลยมะเขือเนี่ย บ้านเราเองค่ะมะเขือ ไม่ต้องซื้อหาถ้าซื้อก็เป็นกิโลนะเนี่ยวันนี้ โลนึงอย่างน้อย 30-40 บาทแล้วอะค่ะเอาคน ตอนนี้คนให้มันท่วมให้มันน้ำมัน ให้มันลงไปในน้ำจากนั้นเราปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝาเลย ปิดฝาเลยค่ะ รอให้เดือด มะเขือพวงใส่ทีหลังได้ค่ะ มะเขือพวง ตอนนี้ใส่มะเขือเปราะลงไปก่อนมะเขือพวงสุกไว มะเขือเปราะนี่ก็อย่าให้เละมากนะเละมากจะไม่อร่อย เพราะว่าหลังจากที่เราแกงเรียบร้อยแล้วเราทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะทำให้สุกเพิ่มลงไปอีกได้ค่ะ รอให้เดือดอีกนิดนึงนะคะ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะคะไม่เป็นไรนะคะ นี่ สีสันเป็นยังไงคะ ช่วงนี้เราจะใส่มะเขือเปราะลงมะเขือพวงไปเลยค่ะ ยายจะใส่ลงไปเลยใส่ ลงไปจะใส่หมดก็ได้ไม่หมดก็ได้ก็แล้วแต่สำหรับยายนี่ชอบมะเขือพวงมากๆเลย อ่ะพอแค่นี้ไม่หมด ปิดฝาอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่อีกหน่อยนะคะ ปิดฝาเลยอีกรอบหนึ่ง แกงไม่ยากค่ะ ทำไมเวลาไปซื้อบางเจ้าเนี่ยไม่อร่อยค่ะ บางเจ้านี่ใส่เครื่องแกงน้อยมันไม่เข้มข้น แล้วก็ออกหวานและที่สำคัญก็ใส่ชูรส อย่างยายนี่แพ้ชูรสค่ะ ความเค็มของเราเน้นดอกเกลือถ้าไม่เค็มตอนนี้เรายายใส่ดอกเกลือลงไปบ้างแล้วค่ะ ความเค็มนะ น้ำตาลก็ถ้าไม่มีน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ เราเปิดแล้ว เราเปิดอีกคนอีกได้ค่ะ นี่ยังไม่เข้มข้นนะ เพราะว่ากะทิที่เหลือเรายังไม่ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวยายจะชิมรสชาติดูก่อนค่ะ ลงตัวแล้วอร่อยลงตัวแล้วไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วนะคะ นอกจากกะทิ ตอนนี้เราใส่ใบผักลงไปค่ะ ใส่เยอะหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ยุบค่ะ เราทำเองเราไม่ขี้เหนียวเราไม่หวงของ ทำให้มันเต็มที่ไปเลย นี่เต็มที่ไปเลย เอาละช่วงนี้เราใส่กะทิลงไปเลยค่ะ เราจะใส่ทั้งกล่องเลยค่ะวันนี้ เพราะว่าเราใส่ไปกล่องหนึ่งแล้ว เป็น2กล่อง เพราะว่าเต็มหม้อค่ะ ใส่ให้หมดไปเลยค่ะ กล่องก็ซื้อมา 24 บาทค่ะ ที่จริงราคาทั่วไป 25 แต่ก็ลด ไปซื้อ ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาลดเราก็ซื้อมา นี่เห็นไหมคะ เป็นไงคะ เนื้อไก่เราก็มียายซื้อมา4ชิ้นน่ะสะโพกอ่ะก็ไม่เยอะมากค่ะ เราเน้นมะเขือค่ะ แกงเขียวหวานของเรา ชิมอีกรอบหนึ่ง สุดยอดเลย สุดยอดเลย เห็นไหมคะมะเขือเราไม่ดำค่ะมะเขือเราไม่ดำนะต้องเน้นว่าแช่น้ำเกลือแล้วก็ เครื่อง น้ำแกงต้องเดือดถึงจะใส่มะเขือค่ะ เดี๋ยวรอเดือดอีกรอบนึงก็ปิดแล้วนะคะ ปิดฝาอีกนิดนึงค่ะ เราจะทานกับข้าวสวย หรือจะทานกับขนมจีนได้ทั้งนั้นเลย ได้ทั้งนั้นเลย ยิ่งไปราดน้ำปลาพริกใส่พริกหน่อยนะใส่น้ำปลานิดๆโอ้โหยิ่งสุดยอดเลยค่ะ โอเคเลยได้แล้วเนี่ยเห็นไหมเดือดแล้วได้แล้วกะทิที่เราใส่น้ำที่เราใส่ไปมันก็ให้สุกก่อนให้เดือดก่อนนะคะ เวลาเราไปซื้อเขาเวลามีงานอะไรต่างๆเนี่ยชุดหนึ่งเป็นร้อยนะคะ ขนมจีนแต่นั่นเขาแกงลูกชิ้นปลากราย ของเราไม่ได้ซื้อมาลูกชิ้นปลากรายก็หาอร่อยยากเหมือนกัน โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะแกงเขียวหวานอร่อยอร่อยลองทำทานกันดูนะคะ นี่อร่อยง่ายๆเลยไม่ยากเลยค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันนะคะ โชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ